โยโย่ New Camry 2021 เปิดตัวแล้วรายละเอียด มีอะไรที่น่าติดตามบ้าง วันนี้อาจารย์กุ้งจะพาไปชม ไปเลย และนี่ผมกำลังยืนเจ้า
ใกล้กับ
Camry 2.5 Premium ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,500 cc ในส่วนขุมกำลังเครื่องยนต์ 2,500 cc หรือ 2.5 ลิตรแบบ Dynamic Force ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 209 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาที อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตร จุดแรกก่อนเลยนะครับ เป็นในส่วนของบริเวณด้านหน้า การออกแบบดีไซน์ใหม่ที่มีการออกแบบที่เป็นสปอร์ต มีมิติ ที่มากยิ่งขึ้น
ส่วนการปรับเปลี่ยนด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์กระจังหน้า และกันชนหน้าแบบใหม่ที่สปอร์ต ด้วยเส้นสายที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น สอดรับกับการปรับเปลี่ยนในส่วนของกรอบไฟตัดหมอกหน้าใหม่ ให้มีความเป็นสปอร์ตลงตัว
ในส่วนจุดต่อมาของการปรับเปลี่ยนบริเวณด้านนอก นั่นคือในส่วนของล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ ที่ออกแบบมาได้สวยงามลงตัวและมีความเป็นสปอร์ตที่มากยิ่งขึ้น หน้านี้มีการเปิดประตูในส่วนของระบบ Smart Entry ด้านเดียว เฉพาะด้านฝั่งคนขับ แต่ในรุ่นนี้มีการเพิ่มนั่นคือ มีระบบการใช้งานการเปิดประตูแบบ Smart Entry ในประตูฝั่งผู้โดยสาร เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานการเข้าออกห้องโดยสารได้มากยิ่งขึ้น ส่วนต่อมาก็คือการออกแบบในส่วนของไฟท้าย ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น นั่นคือการเพิ่มความเข้มข้นของแถบ จากเดิมที่เป็นแบบสีขาวให้เป็นสีดำ
ใน Present มีการอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น 2 ระบบ Pre-Collision System พร้อมระบบการตรวจจับคนเดินเท้าและคนขี่จักรยาน โดยมีการเบรกให้โดยอัตโนมัติ ระบบ DRCC แบบ All Speed Range และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบ LTA Lane Tracing Assist ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน มีระบบช่วยลดความเร็วในขณะเข้าโค้ง นั่นคือระบบ Curve Speed Reduction ทำงานร่วมกับระบบ DRCC ช่วยให้ควบคุมความเร็วในขณะเข้าโค้งให้รถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และระบบ Auto High Beam
และนี่คือพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านท้ายรถ ซึ่งมีพื้นที่ที่กว้างขวางและมีความจุที่เพียงพอ ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของตัว เซ็นเซอร์กะระยะทั้ง 4 จุด ซึ่งในรุ่นนี้มีทั้งส่วนบริเวณด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด รวมกันทั้งหมด 8 จุด แต่ที่พิเศษสุดก็คือบริเวณการออกแบบของตัวมุมของตัวเซ็นเซอร์กะระยะ ซึ่งในรถรุ่นนี้มีมาพร้อมกับตัวระบบ ICS ก็คือระบบ Intelligent Current Sonar ซึ่งเป็นการใช้งานในการตรวจจับ เมื่อจะต้องมีการถอยรถ ระบบจะทำการตรวจจับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ในกรณีนี้นั่นเอง พื้นที่ด้านในถูกออกแบบมาให้มีความกว้างขวาง แม้ดีไซน์ด้านนอกอาจจะดูเหมือนรถที่เป็นแบบทรงสปอร์ต แต่การนั่งไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งของตำแหน่ง leg room head room ก็รู้สึกว่าผู้โดยสารเนี่ยสามารถนั่งได้อย่างสบาย การออกแบบตำแหน่งของหลุมเบาะนั่งที่สามารถทำให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ รู้สึกถึงความพอดีในการนั่ง ในขณะเดินทาง
หน้าจอเครื่องเสียงขนาด 8 นิ้ว มาพร้อมกับระบบ Android Auto และระบบ T-Connect ในทุกเกรดรุ่น
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ติดตามข้อมูลในเรื่องของการปรับเปลี่ยนสำหรับ New Camry 2021 นี่คือข้อมูลบางส่วนในการยกตัวอย่างในรุ่น 2.5 Premium เครื่องยนต์แบบเบนซินเท่านั้น ก็โดยสรุปในรถรุ่นนี้ในส่วนของ Camry 2021 หลังจากที่มีรายการปรับปรุงใหม่ ซึ่งในรายละเอียดที่ได้นำเสนอไป โดยสรุป 1. การปรับเปลี่ยนในส่วนของดีไซน์ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้า ในส่วนของไฟท้าย ในส่วนของลายล้ออัลลอยหรือล้อแม็กแบบใหม่ที่เป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนต่อมาก็คือด้านในห้องโดยสาร การปรับเปลี่ยนดีไซน์ การปรับเปลี่ยนในส่วนของวัสดุลายชิ้นของตัวลายไม้ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ฝากช่อง YouTube Channel อาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรด้วยสำหรับในวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ครั้งหน้าจะเจอกับรถรุ่นไหนรายละเอียดเป็นยังไง ติดตามรับชมมาได้ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ สวัสดีครับ